คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับคนกลัวเลือด เทพีผู้กระหายการสูบเลือดมนุษย์โปรดปราณความรุนแรง ราชินีแห่งแดนสวรรค์ใต้พิภพเจ้าเหนือหัวปีศาจแห่งหมู่ดาว Itzpapalotl ตำนาน Aztec ได้กล่าวว่า เธอคือเทพีนักรบผู้น่าเกรงขาม ที่ถือครองตำแหน่งผู้ปกครองโลกแห่งความตาย Tamoanchan สวรรค์ของดวงวิญญาณทารกที่รอเวลาหวนคืนกลับไปเกิดใหม่ เทพีองค์นี้มีลวดลายหัวกะโหลกอยู่บนใบหน้า มีปีกผีเสื้อที่ตกแต่งด้วยคมมีดจากหินภูเขาไฟ เสริมด้วยกรงเล็บแหลมคมของเสือจากัว และกรงเล็บเท้าของนกอินทรีเพิ่มความน่าเกรงขามความน่าสยดสยอง และนิสัยที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ของเธอ เป็นที่เกรงกลัวไม่ใช่แค่ในหมู่มวลมนุษย์เท่านั้น แต่เหล่าบรรดาเทพเจ้าและปีศาจทั้งปวงต่างก็หวาดผวาเฉกเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าเดิมทีแล้วเธอเคยเป็นเทพีรูปงามผู้อาศัยอยู่บนสวนสวรรค์ชั้นสูงสุดที่มีชื่อว่าโทนาทิอุนชานสวนสวรรค์ที่พำนักแห่งเหล่าดวงวิญญาณยอดนักรบผู้ล่วงลับแต่ด้วยนิสัยขบถของเธอก่อเกิดความขัดแย้ง เธอจึงถูกขับไล่และล่วงหล่นลงมาอย่างทิลันลาพาลันแดนสวรรค์ชั้นรองลงมา ดูต่อจนจบได้ในช่อง